หนึ่งบวกหนึ่งได้สองสองบวกสองได้สี่ขายไอติมกินละ
อย่าดัง สวัสดีค่ะปาปาย่าพานัวนะคะทุกคนวันนี้ อ่า มากิน อ่า มาม่า ข้าวกับมาม่า
จะค่อนกินไอติมกันเนาะ
<laughs> อืม ข้าวกับมาม่าจ้ะ
เอ้ย
ฝนตกตกนะเพื่อนๆ อร่อยนะคะ คล้ายๆมังลกหน่วย ต้มยำน้ำข้น อืม
เอาไปย่าพานัวแกะให้หน่อย
อืมอืม
แกะหน่อย
เดี๋ยวยังไม่ว่าง อยู่ให้นิ่งๆก่อน
ได้แล้วแล้วนะ แต่เธอนั้น ไม่มีมันคง แม่ว่าแล้วว่าทำไม
มาม่ากับข้าวไข่ต้มอร่อยนะคะทุกคน
ช่อง
แซ่บอือ
ไอศครีมแบบก็จะถ่าย แต่ไม่ทนได้ทำคลิปเมื่อคืนนี้นี่
อืม
อืม
มันตกไปไหนมาไหนลำบาก
นี่ไง
ไข่จ้า
ฝากคลิปปาปายาพันหน่อยด้วย
อืม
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 <laughs> ฝากคลิปปาปาย่าบ้านเนิร์ดเด่นนะคะ
อืม
บ๊ายบาย
ผ่านไปอีกมื้อนึงนะคะ อิ่มอร่อย ข้าว มาม่าต้มยำ ไข่ต้ม อร่อยมากค่ะทุกคน
แอบห้องนี่
คลิปอาจจะไม่หรูหราหมาเห่านะคะทุกคน แต่ก็เป็นวิถีชีวิตของเรา ชีวิตประจำวันเรานะคะทุกคน ขอฝากให้เพื่อนๆช่วยเป็นกำลังใจช่วยติดตามคลิปให้ด้วยนะคะทุกคนค่ะ ฝากช่องไว้ด้วยค่ะ ปาปาย่าพานัว สวัสดีค่ะ